สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราสั่งซื้อสินค้าจาก Lazada มาครับ มาดูข้างในเป็นอะไรครับ ผมเสิร์ชดูแล้วก็ จำไม่ได้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับมาดูครับว่า ก็เป็นชื่อของผมนะครับ เกียรติศักดิ์ขัดเงางามเราดูครับว่าข้างในเป็นอะไร อ๋อผมเรียกว่าอะไร กางเกงโกโก้กางเกงโกโก้ มีอะไรมาส่งครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ มาต่อคลิปครับ สมัยนี้ก็ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นพวกนมครับ นมพอดีภรรยาสั่งมาก็จะน่าจะเป็นนมจืดครับ สองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบสองร้อยเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะสองร้อยห้าสิบบาท ก็ ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับช่วงนี้ก็โรคระบาดเยอะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะคณะวันนี้วันนี้วันที่ยี่ ยี่สิบเก้าครับกรกฎาคมหกสี่ครับท่านผู้ชม ผมดูแล้วครับน่าจะเป็นพวก เขียนตรงนี้บอกว่ากางเกงอะไรเนี่ย คาโก้น่าจะใช่น่าจะเป็นของผมนะครับ กางเกงพอดีผมสั่ง ก็ สั่งซื้อกางเกงมาก็ จาก Lazada ครับสมัยนี้เราก็ไม่ได้เข้าห้างครับผมก็กลัวเหมือนกันครับ อ่าตรงนี้ครับ กลัวว่า โรคภัยไข้เจ็บจะจะมาเยือนเรานะครับเกรงกลัวเหมือนกันครับกางเกงอ๋อ ก็กางเกงใส่อยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับ เป็นเบอร์ เบอร์ เอ็กซ์ แอล จะใส่จะซื้อเบอร์ L เบอร์ L มาเกรงว่ากลัวจะคับทีนี้มัน คับมาลำบากมากครับแต่ถ้าหลวมเรายังใส่เข็มขัดได้นะครับท่านผู้ชม อ่า แต่ปกติผมใส่เบอร์เท่าไหร่นะ สี่สิบสามประมาณนี้นะ สี่สิบสามหรือสามสิบสี่นะ น่าจะน่าจะสี่สิบสามเนาะ ครับดูโอ้เขาแพ็คมาอย่างดีครับใส่ถุงมาอย่างดีโอ้เขาท่า สวยดีครับ ดูผ้าเหรอครับดูผ้าก็ ผ้าเป็นมันๆครับ ผมลองลองวัดดูกันส่วนมากผมจะวัดแบบนี้ครับ ถ้าวัดรอบคอได้ก็ถือโอเคนะครับ แบบนี้นะครับ ผมผมทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมทำแบบนี้ก็ ลองดูครับผมทำแบบนี้อ่ะเอาอย่างนี้นะกระดุมนี้ลองวัดดู อ่า หลวมๆคอนิดหน่อยครับ หลวมๆคอนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับเราก็ใส่เข็มขัดเอาครับ ของ เอ็กซ์ แอล เขาไม่ใช่ได้เบอร์แบบเบอร์แบบ สี่สิบสามเขาไม่มีมานะครับแต่เราวัดรอบคอก็ใช้ได้อยู่ เป็นผ้าแบบคล้ายๆไนล่อนเลยนะครับ อืม ผ้าไนล่อนผมว่าถ้าไปไป ถ้าไปรีดเนี่ยน่าจะลำบากครับกลัวจะไหม้นะครับทุกวันนี้ผมจ้างเขารีดนะครับจ้างเขาซักผ้า ผมว่าน่าจะซักเองแล้วก็ ใส่ในบ้านก็ไม่ต้องรีดก็ได้ครับมันเป็นผ้าไนล่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปจ้างเขารีดนี่ดีไม่ดีไหมนะครับ ปรับเตารีดร้อนนะครับ ก็ถือว่าใส่ในบ้านก็ใส่อยู่บ้านครับไม่ได้ออกไป ออกสังคมหรอกครับ แบบนี้ครับ ก็โอเคนะครับ ลองซื้อมาตัวเดียวก่อนครับถ้าว่าใส่แล้ว ช่วงนี้ก็ฤดูฝนครับใส่แล้วแห้งง่ายก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมจะลองดูก่อนครับ ลองลองใส่ดูนะครับผม อยู่หลังกล้องครับทดลองก่อนครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองครับ ลองใส่ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เบอร์ เอ็กซ์ แอล คำว่า เอ็กซ์ แอล กับเบอร์ ที่เขาวัดเป็นนิ้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชม ก็คือใส่เข็มขัดแล้วครับผมว่านะครับนี่ยังมันจะหลวมครับหลวมแบบนี้ครับนี่ เอ็กซ์ แอล พอ เอ็กซ์ แอล คือใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม เอ็กซ์ แอล เราใส่เข็มขัดเอาครับ แต่ถ้าถ้าซื้อเบอร์ L ซื้อเบอร์ L มานี่มันรัดเกินรัดเกินนี่เรา ไปเสียเงินแก้อีกนะครับอืม ถ้าหลวมหน่อยก็ถือว่า น่าจะเข้าท่านะครับ ความสูงของผมก็ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ร้อยเจ็ดสิบปกติผมใส่ผมใส่เบอร์อะไรนี่ เดี๋ยวผมเมมไว้ในมือถือนะครับ อ๋อเบอร์นี่ครับ กางเกงรอบเอวเบอร์นี่ครับเห็นไหมครับ อ๋อ ท่านผู้ชม <laughs> สว่างเกิน <laughs> ไม่เห็นเลย เอาเป็นว่าผมบอกก็ได้ครับเบอร์สามสิบสี่ครับ ใส่กางเกงเบอร์สามสิบสี่ รอบเอวครับ พวก ชอบลืมครับ นี่ครับเห็นไหมครับเบอร์สามสิบสี่เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับเบอร์สามสิบสี่เนี่ย พอแสงมันเข้านะครับ อ่าจะเมมไว้นะครับว่ากางเกงเอวเบอร์สามสิบสี่ ถ้าถ้าสี่สิบสามไม่ได้แล้วใหญ่เกิน <laughs> ใช้ได้ครับนี่ครับ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล สำหรับท่านท่านผู้ชายนะครับ แต่ผมลงพุงนิดหน่อย <laughs> เอาละครับคลิปนี้ก็ถือว่า เบอร์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็ อยู่ใน คนผู้ชายรอบเอว สามสิบสี่นะครับรอบเอวสามสิบสี่ ถ้าสั่งซื้อเบอร์ L นี่ไม่ได้นะครับแน่นะครับถ้าคับมันอึดอัดครับ แต่ถ้าเราแบบนี้เราใส่เข็มขัดก็พอไหวอยู่ครับ ก็ถือเป็นผ้าไนล่อนนะครับ อาจจะมีซิปตรงนี้ครับ สั่ง Lazada อ่าเขาว่ากางเกงประเภทไหนนะครับกางเกงคาโก้อ๋อกางเกงคาโก้ กางเกงอะไรนะ อ่ากางเกงตกปลาผู้ชายกางเกงขา ยาวอ๋อ กางเกงอะไรสแลปชายอ๋อ นี่ไว้ใส่ลุยตกปลาได้ครับท่านผู้ชม มาดูครับ เอาไปใช้ถือว่าโอเคนะครับใส่ในบ้านอะไรได้ครับ ก็ผ่านแล้วครับ ประสบผลสำเร็จครับ ในการสั่งซื้อ กางเกงถ้าไม่เราถ้าเราไม่ได้ไปร้านนะครับ สั่งเบอร์นะครับสั่งเบอร์ก็ถือว่าเบอร์ ถ้าเบอร์สามสิบสี่ ก็ให้สั่งเบอร์ เอ็กซ์ แอล ครับใส่เข็มขัดได้ครับ แต่ท่านผู้ชมถ้าต่ำกว่าเบอร์สามสิบสี่ลงมานะครับ ต่ำกว่าสามสิบสี่ลงมาก็น่าจะเป็น เบอร์สาม เบอร์สามสอง สามสอง สามสองสามสามนี่น่าจะอยู่ที่ เบอร์ L ครับเอาเบอร์ L นะครับ ทางทาง Lazada มาเขาไม่ได้วัดเป็นนิ้วนะเขาวัดเป็น เป็นภาษาทางอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ต่ำกว่า ต่ำกว่าสามสิบสี่นิ้วลงมาก็ให้เป็นเบอร์ L นะครับ แต่ถ้าสามสิบสี่ถึงสามสิบห้าก็ให้เป็น เอ็กซ์ แอล ไปนะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคุย สำหรับท่านชายที่ใส่กางเกงนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ